สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ คลิปนี้เป็นแบบ random นะคะ แล้วก็เป็น timeless ด้วยนะคะ เจอตอนไหนเวลาไหนเมื่อไหร่นะคะ ก็ได้รวมไปถึงใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะก็เป็นไปได้หรือเกิดหรือว่ารู้สึกเห็นเนาะเลื่อนฟีดมาเจอแล้วก็รู้สึกอยากจะดูแสดงว่าอาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าคนที่เราคุยคุยอยู่หรืออาจจะให้ความสนใจก็ได้นะคะ หรือแอบชอบเนี่ยมีโอกาสเลยหรือเปล่านะที่เขาจะเป็นฝ่าย take action กับเราก่อน หรือว่าเป็นฝ่ายที่จะเขาเรียกว่าทักหาเราก่อน พูดคุยกับเราก่อน หรือว่าจีบเราก่อนสานสัมพันธ์กับเราก่อนมีโอกาสหรือไม่ เดี๋ยวหมอจะหยิบไพ่นะ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปกันนะวันนี้มารับลูก <laughs> นะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเสียเวลานะ ขอดูพลังงานนะ ขอสับไพ่สักสามถึงห้าใบละกันใบแรกมาจ้า โอเค The Chariot นะคะ โอ้โห Page of Cups The Emperor อีกสักสองใบแล้วกันนะจ๊ะที่รัก โอ้โห The Tower และสุดท้ายค่ะ โอ้ ชัดเจน three three of cups อ๋อเฉลิมฉลองอ่ะ อ๋อนะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะเป็นฝ่าย take action ก่อนหรือมาจีบเราก่อน แต่ที่ดูเท่าที่ดูพลังงาน บอกไว้ตรงนี้เลยว่าไพ่ดีมากทุกใบนะเออนั่นแหละนั่นแหละนะคะ จากพลังงานไพ่ที่เราหยิบเมื่อสักครู่นี้นะ เห็นได้ชัดเลยว่าคนที่คุณแอบชอบแอบสนใจหรือว่าอาจจะคุยคุยอยู่เนี่ย บางครั้งบางทีเขาดูยากเหมือนกันเนาะดูเป็นคนที่อาจจะมีความเขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัว หรืออาจจะเป็นคนที่ดูออกยากก็ได้ ดูมีความนิ่งมีความเฉยดูเหมือนกับว่า ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกกับคุณอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่ จนทำให้คุณอาจจะรู้สึกสับสน ซึ่งไม่แปลกเลยที่คุณจะรู้สึกสงสัยหรือรู้สึกสับสนว่าเขาคิดแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนาะหรือว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะเป็นฝ่ายที่แบบเข้ามาหาคุณก่อนมาจีบคุณก่อนมาแสดง take action อะไรบางอย่างกับคุณก่อน เพราะว่าเขาดูนิ่งเหลือเกินดูเฉยเหลือเกินเนาะเขาอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆเนาะอย่างที่บอกไปแต่จากพลังงานไพ่สิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์คือไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ นั่นหมายความว่า ด้วยความที่เขาน่าจะมีความรู้สึกสนใจ เขาอาจจะนิ่งนะ เขาอาจจะดูเฉย หรือเขาอาจจะดูเหมือนกับไม่แสดงอาการอะไรเลยกับคุณก็จริงนะ แต่ลึกๆภายในใจอะ The Emperor อะชัดเจนมากไพ่ที่มันขึ้นมาดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะนิ่งด้วยเฉย หรือว่ามีความสุขุมรอบคอบ มีความนิ่งๆเฉยๆอะไรกับคุณก็แล้วแต่แต่ลึกๆภายในใจเขาอะดูเขามีความสนใจนะ ดูเขามีความสนใจในตัวคุณอยู่นะ ดูเขาชำเลืองมองคุณอยู่ ดูเขามีความให้ความสนใจคุณอยู่ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังแบบว่า ยังมีความไม่กล้านะ หรืออาจจะยังมีฟอร์มเยอะ แต่ดูจากพลังงานตรงเนี้ยนะเอ่อไพ่ขึ้นพลังงาน The Tower ขึ้นมาคือไม่ใช่แย่นะ มันเหมือนกับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าอยู่ๆเขาอาจจะ
นั่งเลย
มีการแบบแสดงออกหรือ take action กับคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่ามีโอกาสที่เขาจะรวบรวมความกล้า แล้วก็มา take action กับคุณหรือเข้าหาคุณ เขาอาจจะทักคุณก่อนนะ จากที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายทักหาเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายทักหาคุณก่อนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน จากที่คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อน เขาอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรืออาจจะเข้ามาจีบคุณก่อน เข้ามา take action กับคุณก่อน หรืออาจจะมีการ แสดงความรู้สึกหรืออาจจะจีบคุณก่อนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะเข้าหาคุณก่อน take action กับคุณก่อน ทักหาคุณก่อน เป็นฝ่ายตามคุณก่อนบ้าง หรือว่าเข้ามาจีบคุณก่อนบ้าง ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสอย่างแน่นอน เพราะว่าจากพลังงานไพ่เนาะ ต้องบอกเลยว่าไพ่คือพลังงานอะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วดูเหมือนเขาสนใจคุณอยู่ลึกๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเก็บอาการหรืออาจจะมีความไม่กล้าอยู่ แต่ดูเหมือนก็มีโอกาสที่เขาจะรวบรวมความกล้ามาเข้าหาคุณ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าภายใต้ทีท่าที่ดูนิ่งๆเงียบๆขรึมๆของเขาอ่ะ เขามีความเจ้าชู้มีความแบบแพรวๆอยู่ในตัวนะ นั่นหมายความว่าเมื่อเขารวบรวมความกล้าได้มากพอมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะมี การแสดงออกในเรื่องของความรักกับคุณอย่างชัดเจนหรือโรแมนติกด้วยนะ เออ นั่นหมายความว่ามีโอกาสนะคะ มีโอกาสเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า คนที่คุณเล็งๆอยู่ คนที่คุณชอบ คนที่คุณสนใจ คนที่คุณคุยคุยอยู่นะ ที่ ตอนเนี้ยนะ คุณอาจจะเป็นคนชวนเขาคุยอย่างเดียว เข้าหาเขาฝ่ายเดียว หรืออาจจะ take action จีบเขาอะไรต่างๆ มีโอกาสเหลือเกินว่า วันใดวันหนึ่งแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้นะ แบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณก่อนนะ จากที่เมื่อก่อนคุณทักหาเขาก่อน พูดคุยกับเขาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายที่ inbox ทักไปหาเขาก่อน เขาอาจจะเป็นฝ่ายเข้าหา เข้าหาคุณก่อนก็ได้ ทักมาหาคุณก่อนก็ได้นะ จีบคุณก่อนก็ได้ เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่แน่ไม่แน่นะคะ มีโอกาสนะ พอไพ่ขึ้นพลังงานโอกาสชัดเจน แล้วเป็นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วย นั่นหมายความว่าอยู่ๆเขานึกจะทักก็ทัก อยู่ๆเขานึกจะจีบก็จีบ อยู่ๆเขานึกจะมาโรแมนติกใส่เรา เขาก็โรแมนติกใส่เรา เพราะฉะนั้นมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะ มีการ take action กับคุณก่อนบ้างอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เพราะว่าความสนใจเกิดขึ้นแล้ว ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นแล้ว และไพ่ขึ้นพลังงานของการเฉลิมฉลองความสำเร็จความสมหวังหรือ Three of Cups เนาะ ไพ่ขึ้นพลังงานของการเฉลิมฉลองมาแบบนี้แสดงว่าความรักของคุณมีโอกาสที่จะสมหวัง มีโอกาสว่า ใจจะตรงกัน มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกัน แล้วก็อาจจะมีการ take action กลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เอ นะ สำหรับใครที่พลังงานตรงกับ
ฉันนั่งแล้วเธอห้ามแตะ
ไพ่เซตนี้นะ ก็มีโอกาสเหลือเกินว่าความรักน่าจะสุขสมหวังดังใจอย่างแน่นอน
ห้ามแตะ
และ The Chariot ไพ่ที่ขึ้นนะ ก็แสดงชัดเจนเหลือเกินว่าตัวคุณอะเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีชัยชนะอยู่ในดวงชะตา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ธุรกิจ การเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องของความรัก โดยเฉพาะใน part นี้ที่เป็นในเรื่องของความรักนะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของความรักอยู่แล้ว หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า ความรักที่คุณลุยอ่ะ ที่คุณสู้อ่ะ ที่คุณแบบว่า เป็นฝ่ายรุกอ่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้รับชัยชนะ หรือมีโอกาสที่จะ คว้าชัย คว้าใจของเขาด้วยได้ด้วย นั่นหมายความว่าไอการที่คุณทักไปหาเขาก่อน จีบเขาก่อน ลุยหาเขาก่อนที่ผ่านมา ต้องบอกเลยมันส่งผลทั้งหมดเลยนะ มันทำให้เขารู้สึกดีกับคุณทั้งหมดเลย มันทำให้เขารู้สึก happy กับคุณทั้งหมดเลยนะ มันทำให้เขารู้สึก ดึงดูดใจกับคุณทั้งนั้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า ความพยายามของคุณหรือการที่คุณเข้าหาเขา การที่คุณจีบเขา หรือว่าการที่คุณส่งสายตาให้เขา หรือส่งพลังงานดีๆให้เขาส่งผลทั้งหมด และความน่ารักสดใสโดดเด่นของคุณ คุณมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าองค์ประกอบในความเป็นคุณทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความน่ารักสดใสนะ คุณงามความดีของคุณนะ ภาพลักษณ์ของคุณ ความหล่อ ความสวย ความดูดี ความเท่ ความเก๋ ความโดดเด่นของคุณ มันส่งผลให้เขารู้สึกดึงดูดใจกับคุณทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเลย แล้วก็มีโอกาสที่เขาน่าจะ ให้ความสนใจคุณ หลงรักหลงไหล หลงเสน่ห์ของคุณนะ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นฝ่ายแบบ take action กับคุณก่อนอย่างแน่นอนนะ เพราะนั้นแล้วสิ่งคุณงามความดีที่คุณสร้างมากับเขา การที่คุณทำดีกับเขา หรือถ้าเกิดคุณยังไม่เคยทำดีอะไรกับเขาเลย หรือว่าไม่ใช่ทำดีเสร็จต้องบอกว่า หรือว่าหากคุณยังไม่เคย take action อะไรกับเขาเลย ได้แต่แอบมองเขายิ้มยิ้มอยู่ แต่ต้องบอกเลยว่าแค่แค่การยิ้ม แค่การแบบว่าเฝ้ามองอยู่ห่างของคุณอะ impact ไปถึงใจเขาอย่างแน่นอน เออ มันทำให้เขาได้รับรู้พลังงานของเสน่ห์ พลังงานของความ ดึงดูด พลังงานของความรู้สึกดีๆอ่ะ ทันทีนะ เพราะว่าจากพลังงานของไพ่อ่ะเอ่อ Page of Cups เนาะ ชัดเจนเหลือเกินว่าเขาน่าจะหลงเสน่ห์คุณเข้าไว้แล้วนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังเก็บอาการยังไม่กล้าแสดงออกชัดเท่าไหร่เท่านั้นเอง ก็เลยอาจจะยังไม่ได้สื่อสารออกไป ยังไม่ได้ เอ่อ ยัง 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 ยังไม่กล้า take action อะไรมากมายนะ หรืออาจจะมีความเขินๆนะ เก๊กเก๊กฟอร์มฟอร์มอยู่เท่านั้นเอง แต่ดูจากพลังงานตรงนี้เขาสนใจเราเรียบร้อยแล้ว และกำลังรวบรวมความกล้าที่จะ take action กับคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายย้ำอีกที ไพ่ใบสุดท้ายคือ Three of Cups นะคะ สามถ้วย ซึ่งหมายถึงการเฉลิมฉลองความสุขและความสมหวัง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณทำมาส่งผลแน่นอน และโอกาสที่เขาจะ take action ก่อน จีบคุณก่อน ทักหาคุณก่อน หรือว่าแสดงความรัก แสดงความสนใจ หรือว่าเป็นฝ่ายเข้าหาคุณก่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายและแน่นอนที่สุด แน่ๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะสนใจคุณอยู่เหมือนกัน แล้วมีโอกาสที่จะเป็นฝ่าย take action ก่อนบ้างอยู่เหมือนกันนะ เพราะนั้นสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะนะทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์อยู่เสมอนะเข้าหาเขาแล้วก็อย่าหยุดพัฒนาตัวเองสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะเพราะมีโอกาสเหลือเกินว่าความรักนี้น่าจะสุขสมหวังมีโอกาสที่ใจตรงกันนะคะ มีโอกาสที่จะไม่ได้ได้ได้พัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอน สำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ นะหากรับคำทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าค่าเอ่อค่า ค่ากำลังใจอะ <laughs> ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย